สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์ เรื่อง Daily Routine หรือกิจวัตรประจำวันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพบกับคุณครูกนกวรรณนะคะ หรือคุณครูกิฟต์นั่นเอง ซึ่งจะสอนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ โอเค let's go. คำศัพท์คำแรกนะคะ The first vocabulary is wake up. Wake up. That mean ตื่นนอน Next one, brush my teeth. Brush my teeth หมายถึงแปรงฟันนะคะ โอเค next, take a shower. Take a shower. That mean อาบน้ำนะคะ ซึ่งเป็นการอาบน้ำโดยใช้ฝักบัวนะคะ shower ก็คือการอาบน้ำโดยใช้ฝักบัว แต่ถ้าเกิดที่บ้านของนักเรียนไม่มีฝักบัว อาจจะใช้คำว่า take a bath. Take a bath หมายถึงการอาบน้ำโดยใช้ขันน้ำนะคะ หรืออ่างอาบน้ำก็ได้ โอเค next, get dressed. Get dressed หมายถึงแต่งตัวนะคะ คือการแต่งตัวหรือแต่งกาย เวลานักเรียนอาบน้ำเสร็จก็ต้องทำการแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนนะคะ Next one, have breakfast. Have breakfast. That mean กินอาหารเช้านะคะ หรือรับประทานอาหารเช้า Have it mean มีหรือกินก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในบริบทนี้หรือสถานการณ์แบบนี้ have แปลว่ากินก็ได้นะคะ breakfast ก็คืออาหารเช้าหรือมื้อเช้า หรือถ้าเกิดอาจจะใช้คำว่าเป็นข้าวเช้าก็ได้นะคะคำต่อไป go to school. Go to school หมายถึงไปโรงเรียน Go is mean ไป School is mean โรงเรียน That's go to school is mean ไปโรงเรียน เมื่อเราไปโรงเรียนแล้วทำอะไรต่อดีนะ Yeah, study. Study is mean เรียนนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนปุ๊บนักเรียนอาจจะทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ แล้วก็เข้าห้องเรียน study ก็คือเรียนนะคะ การเรียน การศึกษาเล่าเรียน เมื่อนักเรียนเรียนไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกา หรือ 12 o'clock at noon นักเรียนทำอะไรคะ Yeah, eat lunch. Eat lunch ก็คือทานอาหารเที่ยงนะคะ Eat is mean กินหรือรับประทาน Lunch ก็คืออาหารเที่ยงหรือมื้อกลางวัน หรือข้าวเที่ยงก็ได้นะคะ โอเค next Go home. Go home is mean กลับบ้าน Go is mean ไปนะคะ Home ก็คือบ้าน Go home is mean กลับบ้านหรือไปบ้าน กลับบ้านของเราเถอะ And next, do homework. Do homework ก็คือทำการบ้านนะคะ Do is mean ทำ การทำ Homework ก็คือการบ้านนะคะ So do homework is mean ทำการบ้าน Next one. After you homework, eat dinner. Eat dinner ทำอะไรคะ Eat is mean แปลว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้เราเรียนมาแล้ว หมายถึงกินหรือรับประทาน Dinner ก็คือข้าวเย็น อาหารเย็น หรือมื้อเย็นก็ได้ So eat dinner is mean กินอาหารเย็น รับประทานอาหารเย็น After that, watch TV. Watch TV หรือ watch television. TV หรือ television คือคำเดียวกันนะคะ TV ก็คือตัวย่อ ซึ่งย่อมาจาก television โอเค Watch television is mean ดูทีวีหรือดูโทรทัศน์นั่นเอง Next one, read a book. Read the book เมื่อนักเรียนอ่านนะคะ ประโยค เช่นคำว่า read a book นักเรียนอาจจะได้ยินคุณครูออกเสียงเป็น read the book. Read the book ก็คือการลิงก์คำ ลิงก์เสียงนะคะ ระหว่างคำว่า read แล้วก็ a นะคะ ก็จะกลายเป็น read the book หมายถึงการทำอะไรเอ่ย อ่านหนังสือนะคะ Read is mean อ่าน book ก็คือหนังสือ แล้วสมุดล่ะคุณครู ไม่ได้ ออกเสียงว่า book ล่ะคะ สมุดเราใช้คำว่า notebook notebook อันนั้นคือสมุดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหนังสือเราใช้ book book โอเค and the last one go to bed go to bed ก็คือการเข้านอนโอเค next Let's talk to me นักเรียนลองฟังคำถามคุณครูนะคะ แล้วก็อาจจะดูรูปภาพประกอบว่า เอ๊ะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามคุณครูยังไงดีนะ พร้อมหรือยังเอ่ย Are you ready? Yes. Go. What do you do after school? What do you do after school? นักเรียนนะคะทำอะไร after school ก็คือหลังเลิกเรียนนักเรียนเราดูภาพสิ นักเรียนทำอะไรเอ่ย Read the book Read the book อ่านหนังสือใช่ไหมคะ ฝึกอ่านหนังสือโอเค next one. What do you do in the morning? What do you do in the morning? นักเรียนทำอะไรในตอนเช้า แล้วดูภาพประกอบสิคะ ทำอะไรเอ่ย Yeah, have breakfast. Have breakfast. ทำอะไรคะ ทานข้าวเช้า ทานมื้อเช้า Next one. What do you do in school? What do you do in school? นักเรียนทำอะไรเมื่ออยู่ที่โรงเรียนคะ ดูจากภาพประกอบตอบว่า study study แปลว่าเรียนหนังสือนะคะ ศึกษาเล่าเรียน Next question. What do you do in the evening? What do you do in the evening? นักเรียนทำอะไรเอ่ย Watch television หรือ watch TV ก็คือดูทีวีหรือดูโทรทัศน์นั่นเอง Next one. The last question is what do you do at night? What do you do at night? นักเรียนทำอะไรตอนกลางคืนเอ่ย Go to bed. Go to bed หรืออาจจะตอบว่า sleeping ก็ได้นะคะหลังจากเรียนบทเรียนนี้นะคะ เป็นบทเรียนสั้นๆง่ายๆ นักเรียนลองเปิดดูทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงตามคุณครูได้เลย ใครที่สามารถออกเสียงได้ถูกต้องชัดเจน excellent เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในบทเรียนครั้งหน้า โอเค That's all. Goodbye.